สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ นี่มาดูหอมหอมหัวใหญ่พี่น้องหอมหัวใหญ่ชาลอตนะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ นี่ปลูกเองที่ฟาร์มนะคะเพื่อนนี่เนาะ มีทุกอย่างพี่น้องหอมต่างๆนะคะ หอมต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะหอมหัวน้อยหอมหัวใหญ่นะคะ ไม่ได้ปลูกหอมขาวหรอ มีแต่หอมแดงเนาะชาลอตนี่เนาะพี่น้อง ปลูกกินเองสดๆนี่ กินใบก็ได้กินหัวก็ได้นะคะ เขาบอกว่าปีที่แล้วกินไม่หมดเลยจนเน่านะเพื่อนมันมันเยอะเกินมันมีหลายอย่างมันก็กินไม่ทันนะคะเนาะ เห็นบ่พี่น้องมีทุกอย่างเลยนะคะ ที่สวนนี้นะคะ
ต้องบอกด้วยสิว่าทำไมมีผักพวกนี้เยอะเขาทำสวนทำฟาร์ม
เออเพราะว่าทำไมเขาถึงมีผักพวกนี้เยอะ เพราะว่าเขามีฟาร์มเขามีพื้นที่กว้างขวางเขามีปุ๋ยเยอะเขามีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเยอะแยะเพื่อนเขาไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเพื่อนนี่เนาะ เออเขาก็เลยมีแบบ ของพวกนี้ แบบทุกอย่างโดยไม่ต้องซื้อนั่นเพื่อน อยู่ที่นี่ไม่ได้ลงทุน ซื้ออะไรมากมายนั่นเพื่อนมีแต่ซื้อ พันธุ์บางอย่างก็ไม่ได้ซื้อนะคะ นี่เพื่อนปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็งามสุดยอดเลยนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาเห็นนั่นเพื่อนก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าใครชอบอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆ ให้ดูอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ